สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาออกแบบปกรายงานปกเอกสารด้วย PowerPoint นะครับในรูปแบบที่ 9 นะครับในลักษณะนี้นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับจะง่ายมากเลยนะครับสำหรับรูปแบบนี้นะครับมาที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็งานนำเสนอเปล่า จากนั้นเค้าโครงว่างเปล่านะครับไปที่เมนูออกแบบนะครับขนาดสไลด์กำหนดเองนะครับแล้วก็เลือกเป็น A4 นะครับแนวตั้ง กดปุ่มตกลงแล้วก็เลือกให้พอดีนะครับกลับมาที่หน้าแรกนะครับ เราจะเริ่มจากการวาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบ เสร็จแล้วนะครับกำหนดความสูงนะครับความสูงของรูปนี้นะครับมาที่รูปแบบรูปร่างนะครับ ความสูงนะครับจะกำหนดอยู่ที่ 11 เซนนะครับกด Enter นะครับความกว้างเดี๋ยวเราจะยืดออกนะครับจากนั้นไปที่การหมุนครับคลิกไปที่การหมุนแล้วก็ตัวเลือกการหมุนเพิ่มเติมนะครับ จากนั้นนะครับการหมุนตอนนี้เป็น0องศานะครับให้พิมพ์เลขลบ30องศาลงไปนะครับ กดปุ่ม Enter นะครับมันก็จะเอียงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรานำภาพนะครับมาใส่มุมนี้นะครับ จากนั้นก็ขยายนะครับให้ล้นกระดาษ A4 ไปเลยนะครับแบบนี้นะครับให้ล้นออกไปข้างนอก เสร็จแล้วนะครับเราจะตัดพื้นที่นะครับในส่วนที่เกินออกไปนะครับ Ctrl แช่ไว้หมุนลูกกลิ้งเมาส์นะครับให้มันซูมเอาออกมาจะได้เห็นภาพทั้งหมดนะครับ จากนั้นนะครับใช้เครื่องมือรูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับวาดขึ้นมานะครับไม่ต้องเติมเส้นกรอบนะครับสีอะไรก็ได้นะครับเพื่อจะได้มองเห็นการตัดที่ชัดเจนนะครับ จากนั้นนะครับนำรูปสี่เหลี่ยมนะครับมาคลุมพื้นที่ในส่วนที่เกินนะครับ ทำการ Copy ออกมาครับมาไว้ฝั่งนี้ด้วยนะครับ จากนั้น Copy อีกนะครับเอาไปไว้ด้านบนด้วยครับ แบบนี้เลยนะครับให้มันคลุมทั้งหมดแบบนี้เลยนะฮะนะลักษณะนี้นะครับมันก็จะเหลือภาพแค่นี้นะครับ จากนั้นนะครับวิธีการตัดนะครับให้คลิกนะครับในส่วนภาพที่เรายังคงอยู่คือภาพนี้นะครับ จากนั้นกดชิปที่แป้นพิมพ์แช่ไว้นะครับคลิกส่วนที่ต้องการตัดออกก็คือสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับคลิก คลิกที่สี่เหลี่ยมตัวนี้คลิกคลิกที่สี่เหลี่ยมตัวนี้คลิกอย่างนี้นะครับจากนั้นไปที่เมนูรูปแบบรูปร่างนะครับ ผสานรูปร่างแล้วก็ลบส่วนนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับก็จะเหลือภาพลักษณะนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับใช้เครื่องมือรูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านบนนะครับตรงนี้นะครับวาดด้านบนแบบนี้ เส้นกรอบรูปร่างนะครับไม่มีเส้นกรอบนะครับจากนั้นเลือกนะครับลงสีตามที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ผมจะ เลือกสี สีนี้ก่อนก็ได้นะครับ จากนั้น Copy รูปเดียวกันนี้นะครับ ลงมาข้างล่างสุดนะครับเอามาไว้ข้างล่างสุดแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับวาดรูปร่างสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับ ก็คือ สามเหลี่ยม มุมฉากนะครับ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ วาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมาจากช่วงนี้นะครับวาดให้มันมาถึงข้างล่างแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับปล่อยเมาส์ครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ แล้วก็ลงสีเดียวกันกับสีนี้นะครับ แล้วก็ นำไปไว้ข้างหลังสุดนะครับ คลิกขวา ย้ายไปไว้ข้างหลังสุด แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับใช้รูปร่างเดียวกันนี่แหละคือสามเหลี่ยมเนี่ย Control นะครับ Copy ออกมา ไปที่รูปแบบรูปร่างนะครับ จับหมุนนะครับ แล้วก็หมุนแบบ พลิกแนวตั้งนะครับ แบบนี้นะครับ พลิกแนวตั้ง เสร็จแล้วนะครับนำภาพนี้นะครับ เอามา ไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ขยายมานะครับ ขยายมาให้จนถึงชิดฝั่งซ้ายนี้นะครับ แล้วก็ความเอียงนะครับความเอียงให้ขนานนะครับ ให้ขนานกับรูปนะครับ รูปนี้นะครับ ให้ขนานกับรูปนี้ วิธีการดูว่าขนานหรือยังเนี่ยบางทีเราดูแบบนี้มันทึบมันอาจจะดูยากนะครับ อาจจะใช้เทคนิคนะครับ คลิกขวา จัดรูปแบบรูปร่างนะครับ มาที่การเติมแล้วก็ความโปร่งใสนะครับเนี่ยปรับความโปร่งใสเงี้ยเราจะมองเห็นว่านะครับ ขนาดนี้มันขนานกันหรือยังนะครับ ตรงนี้ก็เราปรับดูนะครับทีนี้ก็อาจจะขยายขึ้นไปนะครับไม่ให้มันหนามากอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้แหละนะครับ พอเราได้ตามที่ต้องใจแล้วนะครับตามที่ต้องการแล้ว เราค่อยปรับความโปร่งใสกลับมาเป็นศูนย์เหมือนเดิมครับ แล้วคลิกขวา ย้ายไปไว้ข้างหลังสุดนะครับ มันก็จะเป็นเงาของภาพนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้แบบนี้เสร็จง่ายมากเลยนะครับ ก็คือนำรูปภาพนะครับมาใส่ในรูปนี้นะครับ ที่มันกำลังเอียงๆอยู่เนี่ยนะครับ วิธีการนะครับเมื่อเรามีภาพแล้วเตรียมไว้แล้วนะครับ เราก็แทรก รูปภาพนะครับแล้วก็ไปนำภาพมานะครับ ผมจะใช้รูปนี้กันแล้วกันนะครับ แทรกนะครับ จากนั้นนะครับขยายนะครับ ถ้ามันใหญ่ก็ย่อนะครับ ให้มันพอดีกับ พื้นที่ภาพนะครับที่เราจะใช้นะครับในที่นี้ผมจะใช้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ คลิกไปที่รูปภาพ รูปวาดนะครับ สี่เหลี่ยมตัวนี้ของเราคลิกขวาแล้วก็นำมาไว้ข้างหน้าสุดนะครับ จากนั้นค่อยนำรูปนี้ครับไปซ้อนข้างล่างนะครับ นำไปซ้อนข้างล่างแบบนี้นะครับ ให้มันคลุมนะครับ มาจนถึงข้างล่าง แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ คลิกนะครับรูปภาพไว้ก่อนนะครับกดชิปแช่ไว้แล้วค่อยมาคลิกรูปนะครับสีน้ำเงินตัวนี้ ไปที่เมนูรูปแบบรูปร่าง ไปที่ผสานรูปร่างนะครับแล้วคลิกตัดจุดร่วม เลือกเป็นตัดจุดร่วมแล้วก็เช็คภาพว่าโอเคตำแหน่งภาพได้หรือยังนะครับ ถ้ายังไม่ได้ ก็อย่าเพิ่งตัดนะครับก็ลองขยับดูอีกอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าได้แล้วเราก็เช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับรูปแบบรูปร่างประสานรูปร่างตัดจุดร่วมโอเคนะครับภาพออกมาชัดละ คลิกไปที่ตัดจุดร่วมอย่างเงี้ยนะครับก็จะเหลือภาพแค่นี้นะครับ จากนั้นนะครับให้รูปนี้นะครับให้เครื่อง สี่เหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมนี้มาอยู่ข้างบนสุดนะครับคลิกขวา นำมาไว้ข้างหน้าสุดนะครับก็จะได้รูปภาพลักษณะนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการให้ภาพนี้นะครับเป็นภาพที่มีความคมชัด มีความสว่างนะครับหรือว่ามีเป็นภาพเบลออะไรก็แล้วแต่เรานะครับอย่างเช่นนะครับ มาที่รูปแบบรูปภาพนะครับมาทำการแก้ไขนะครับ ให้ภาพนี้มืดลงนะครับหรือให้ภาพนี้สว่างขึ้นครับอันนี้คือการจัดการเกี่ยวกับรูปภาพนะครับว่าต้องการแบบไหนนะครับอันที่2นะครับอาจจะใช้เอฟเฟกต์นะครับในการเปลี่ยนสีก็ได้นะครับ ต้องการย้อมสีเป็นสีอะไรนะครับแบบนี้ ก็ได้นะครับ ถ้าไม่เอาก็ย้อนกลับอย่างนี้นะครับ เอฟเฟกต์แนวศิลป์อย่างเงี้ยนะครับต้องการทำเป็นภาพเบลออย่างนี้ก็ได้นะครับอยู่กับเรานะครับว่าต้องการเอฟเฟกต์แบบไหนก็ต้องลองเล่นๆดูหลายๆแบบนะครับแล้วมันก็จะมีแบบที่เรา ถูกใจนะครับหรือว่าโดนใจเราสักแบบนะครับโอเคนะครับตรงนี้ในส่วนของการ เล่นลูกเล่นกับรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ เมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับต่อไปนะครับเราก็จะวาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมา1รูปนะครับ วาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมา1รูป จากนั้นนะครับจะทำการ คลิกมาที่เส้นกรอบรูปร่างก่อนนะครับไม่มีเส้นกรอบ จากนั้นนะครับ คลิกขวานะครับคลิกขวาที่รูปสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ทำการแก้ไขจุดนะครับทำการแก้ไขจุด และนะครับ มา ตรงนี้นะครับมาตรงนี้ เราจะ ให้มีจุดเพิ่มขึ้นนะครับหรือทำการย้ายจุดนะครับบางทีการย้ายจุดเนี่ยถ้ามือเราไม่นิ่งนะครับภาพมันอาจจะเอียงนะครับเนี่ย ถ้าเราย้ายจุดเลยเอียงมาตรงนี้นะครับ เส้นขนานตรงนี้อาจจะไม่ตรงนะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคหนึ่งก็คือนะครับเราจะให้มีจุดตรงไหนเราคลิกขวาตรงนี้นะครับแล้วก็บอกว่าเพิ่มจุดขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วค่อยมาคลิกขวาตรงนี้ครับคลิกขวาแล้วก็ลบจุดนี้ทิ้ง มันก็จะได้รักษาความตรงของตัวล่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับในการตัดจุดนะครับว่าไม่อยากไปขยับ นะครับไม่อยากไปขยับเส้นนี้ว่ามันกลัวมันจะเอียงอะไรทำนองนี้นะครับโอเคนะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับต่อไปนะครับ เราจะทำให้ภาพนี้มีความโปร่งใสทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องเติมสีก่อนนะครับสมมติว่าจะเอาสีนี้นะครับ จากนั้นนะครับคลิกขวานะครับ ไปที่จัดรูปแบบรูปร่างนะครับ ปรับความโปร่งใสนะครับลองปรับความโปร่งใสดูว่าเราจะเอากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ย เราก็จะเห็นตัวอย่างตรงนี้นะครับ ในขณะที่เราปรับนะครับ 30% โอเคไหมนะครับ หรือจะ 40% หรือ 50% นะครับ ก็ดูภาพนะครับ ดูผลที่เกิดขึ้นนะครับ โอเค ผมจะเอาสัก 45% นะครับ เมื่อได้ภาพลักษณะนี้แล้วนะครับ ขั้นสุดท้ายก็คือนะครับ การใส่โลโก้ ใส่ข้อความ ใส่รูปภาพ ใส่อะไรต่างๆ ให้สมบูรณ์แบบนะครับ ก็ ไปเอาตัวอย่างนะครับ มาวางเลยนะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl V โอเคนะครับ เนี่ยเราก็จะได้ เนื้อหานะครับ ข้อมูลนะครับ จากนั้นเราค่อยปรับตำแหน่งนะครับ ขยับนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ เราก็ ลองปรับดูนะครับ หรือว่าการเปลี่ยนฟอนต์ก็มีผลนะครับ มีผลในการทำให้เอกสารของเรานั้นนะครับ มีความน่าสนใจนะครับ ตำแหน่งตัวอักษรอะไรพวกนี้นะครับ มีผลหมดครับเราก็ลองปรับดูนะครับ เมื่อมาอยู่ในเอกสารของเราแล้วนะครับ เมื่อเราดูแล้วว่าโอเคแล้วสวยแล้วนะครับ ตัวนี้ใส่เงาก็ได้นะครับ ไปที่ รูปแบบรูปภาพนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์รูปภาพนะครับเนี่ยสามารถที่จะใส่เงานะครับ เนี่ยมันก็จะเกิดเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ แม้แต่ภาพ perspective พวกนี้นะครับ ลองใส่ดูนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะ ทำให้งานของเรานั้นนะครับ แทนที่จะเป็นเรียบๆมันก็จะ มีสีสันขึ้นมาน่าสนใจนั่นเองนะครับ ยังไงก็ไปลองนะครับ สร้างแบบปกของเราดูนะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนสีนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ไปที่การออกแบบนะครับ ไปที่การออกแบบนะครับ แล้วก็นะครับเลือกธีมสีนะครับ ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ แบบมืดนะครับ แบบสว่างหรือแบบอื่นๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ลองเลือกดูนะครับ มีโทนสีให้เราเลือกใช้เยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ลองเล่นสีต่างๆดูนะครับ เราชอบใจสีไหนแล้วก็ใช้สีนั้นนั่นแหละนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือนะครับ การทำปกเอกสารรายงานในรูปแบบที่ 9 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ